กลับสวัสดีไปเลยครับผมขณะนี้ก็มาเจอเจอกับ เวฟชงเชงครับผม กำลัง modify สายคันเร่ง ว่ามันแรงเกินอ่ะ <laughs> แรงไม่แรงก็ดูวะดูบางคนครับ เก็บคนละสีแล้วนะ
เดี๋ยวก็ซื้อใหม่นะครับ ไม่มีงบครับ
นั่นแหละนั่นแหละถูกแล้ว ธรรมดาแล้วรถแรงเนาะ สายเร่งต้องข้างหน่อย
รถไม่แรงจะไปไหนล่ะ
นะให้เขาล็อกเออ เออนั่นแหละเดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวละ
แรงแรงแรง
เหรอรถแรงเนาะ ต้อง modify เอาอีกเดียว อ๋อ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนที่ยังอ่ะ
เปลี่ยน
เอาได้ขี่อย่างเดียวขี่จนแห้งเลย
ขี่จนแห้งเกินแข่งมากเลย
เออ
ขับรถแรงอ่ะ
ธรรมดาแล้ว
สะแดงโง่เลยลืมใส่ลูกยางเข้าไป
อย่างไหน
เราต้องลืมอีกแล้ว
ธรรมดา ช่างต้องลืมแล้วเนาะ
ลืมจะไปไหนล่ะ
ใส่ไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่เกี่ยวดอก
อืมต้องใส่ครับ เดี๋ยว น้ำเขา พังอีก เหมือนเมื่อวานก่อน
อ๋อรถไม่เคยอาบน้ำแล้วต้องสอด เออ
ตู้
อาบในน้ำฝนนี่แหละ
โอ้ผมโดนน้ำฝนมากี่น้ำแล้วไม่รู้ นับไม่ถ้วน
อืม
น้ำเขาขบูเลยเลย แรงเกิน ไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่
ต้องใส่ดอกเออ
เอาไว้
ต้องใส่ดอก
ลมแรงเกิน เดี๋ยว
พี่เพียนใส่ปะ
เดี๋ยวลมแรงเกินเดี๋ยวมันซื้อเด็กนี่
ตาใส่ดินะตาใส่ดิ ใส่เขาล็อกไหมมันเขาล็อกไหม เย็นเย็น เออ ใจเย็นใจเย็น
บอกคุยเอ้ย
เอาเอาลูกตุ้มมัน กึ่งกลางอ่ะ
ครับวันนี้ครับเราก็จะใส่ ยังไงไม่ให้หลุดครับ
แล้วบอกเอ้ย
ใส่เข้าไปแล้วก็ถอดออกมาคืน ไม่ทำงานวันไหน
พรุ่งนี้พี่ทำพรุ่งนี้ที่วันที่สิบแปดเลย วันศุกร์เลย เออ พอ
จะถ่าย
ใส่ล็อก
จะใช้มาก่อนนะ เล่นมือเป็นไหน
ไปข้างล่าง ไปยัง
มันใส่ไม่ลงล็อกอะ
ไหน น่าไปมา
อืม
นั่นแหละแต่แล้ว
มันใส่ไม่ลงล็อกอะ
มีน้ำมันเลย
เล่นน้ำมัน
มันลื่นเลยเนาะ
เล่น ไปแล้วแหละเขาเป็นสู
นั่นแหละเอออะไรก็ได้ มันจะใส่ได้ไหมล่ะอืม
ครับอย่างนี้แหละเอามือดึงสายคันเร่ง
เอามือดึงเอาก่อนมั้ง
เอามือดึงสายคันเร่งมา
สี่นาทีแล้วเนี่ยอีกสี่นาทีแล้วอัน <laughs> มันจะเลี้ยวไหมเนี่ย ถึงแล้ว
ห้าโมง
แต่ถึงห้าโมงเลยก็ได้ เออ
วันนี้ผมขับเกือบเกือบชนบ้านเขาอะ
นะ เร่งข้างเลยไหม
<laughs> คันเร่งข้าง
เออ
ผมเพิ่งรู้ว่าแม่งคันเร่งข้าง ผมต้องจับพอร์ตเหมือนกันเลย นี่ครับ จืด
เอาเลยนั่นแหละ
ไปงี้เลยเนาะ
เออนั่นแหละได้แล้ว ไหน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  นะเดี๋ยวนะไปมา สักกล้องนะเพื่อน รอนะ อืมรถแรง
รถแรงใส่
อืม
ไม่ได้ครับ รถตัวเองใส่ไม่ได้
อืมเดี๋ยวก็อันนี้วะ มันลื่นเนี่ย ลื่นโทษเนาะ
ลืมใส่ไปได้
มันลื่น ของแท้ว่ะ นะ ก่อน
ทำไม ก็ไม่ชัดนี่นะนั่นโคตร หนึ่งนาทีผ่านไป
เออ มันเบาจนมันเบานั่นเหรอวะเนาะ
ผมจะได้ซื้อหมดใหม่อยู่แล้ววะ
เนี่ยจนเบามานั่นเหรอเว้ย
ว่ามันซึกหรือวะ
อืม
ถ้าว่ามันซึกมันจะเป็นอะไรไหม
ไม่หรอก
ปุ๊บ เฮ้ยคันเร่งค้างว่ะ
อืม
ขับแข่งกันคันเร่งค้างว่ะเฮียคันเร่งค้างปู ไปข้างเสาไฟ
อืม
คุณผู้ชมครับ รถผมมันยังใส่ไม่ได้เลยครับ สายอันเดียวยังใส่ไม่ได้เลยครับ
มันก็ได้แบบนี้เหรอมันจะ
เป็นไรไหม
เราใส่ไปมันมักไม่เป็นไรหรอกนะ
ใส่นี่แหละ
เออ
มาเดี๋ยวผมใส่เอง
เออ อืม
พอ
โอเค ไปนี่แหละ
อะไรเนี่ย
เนี่ยนะใส่แค่นี้พอนะ
เออแต่มันรู้ดอก
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เออมันไม่รู้ดอก
มีตามนะ
อ่ะมันไม่รู้ดอก ไม่รู้ดอก ผมเล่นแท้เนาะ นั่นแหละ
อ่ะ
จะใส่ครบปุ๊บค่อยดันเข้าไป กินเนี่ยเป็นนาทีเอากี่นาทีเนาะ เนาะ ไปไหม
ใบมันโกหก
เออ อ่ะโอเคละคลิปปิดคลิปแล้วเนาะเป็นนาทีละ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ก่อนเนาะ